ดูสิจะมาเก็บหน่อไม้ครับขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมนะคะนี่ไงหนูมันมีอ่อนๆด้วยตรงเนี้ยนี่ไงลูกจ๋าเนี่ยอ่อนๆเนี่ย เราก็เด็ดกันไปทั้งวันเลยแหละวันเนี้ย เดี๋ยวพาเข้าป่าสนมีด้วยเดี๋ยวพาไปดู ป่าสนนะหนูจ๋า แต่เขาบอกมันมีหมีนะ มันมีหมีนะบอกว่า <laughs> เดี๋ยวจะเห็นหมีนะ
ไม่เอาอ่ะ
ไปว่าเอาแฟนไปด้วยดีกว่าเนาะ เอาผู้ชายไปด้วยเนาะ ไม่เดี๋ยวจะพาไปดูจะพาไปส่งบ้านแล้วก็พาไปดูด้วย
ทำถ่ายคลิปเก็บผัก
นี่ไง ถ่ายคลิปเก็บผักแล้วเรา ไม่ได้นั้นก็ได้ผักอ่อนๆนี่เนาะ ผักไอ้นี่นะคะผักคะน้า ไทยนะไม่ใช่นะคะผักคะน้าฝรั่งนะคะพี่น้อง ถ่ายเรียวๆแต่ถ่ายเรียวไปเลย
จะถ่ายเดียว ไม่หนูจะหรือว่าหนูจะถ่าย
ถ่ายไว้ยังไม่ต้องลงได้ไหมอ่ะ
ได้หรือว่าหนูจะถ่ายวิดีโอ
ค่ะอันนี้ใหญ่มากเลยนะคะอวบอ้วนเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นอะไรโอ้โหต้องไปล้างรองเท้าพี่ นะคะพี่น้องจ๋า อวบอ้วนนะคะป่าเห็นไหมคะป่า โอ้ย นะคะพี่น้องจ๋า โอ้โหอันมาเริ่มเลย <laughs> เห็นไหมคะนี่ <laughs> นะคะพวกเรา โซนมากเลยนะคะ เราโซนมากจริงๆนะคะพี่น้องนี่
เขาเรียกผักอะไรนะคะ
ผักคะน้าฝรั่ง ไม่ใช่ผักคะน้าไทยนะจ๊ะ
เรียกใบกวางตุ้ง
จ้ะแต่เนี่ยดอกมันเนี่ยเขาไปทำไม่นี่ได้ทำน้ำมันได้ลูก
เออที่เข้าไปทำน้ำมันเก็บเอายอดอ่อนๆแดงๆอ่ะ
ดอกเหลืองๆเอาไปทำน้ำมันที่เราถ่ายตรงนั้นน่ะไปทำน้ำมัน แต่เนี่ยมันปลิวมาเพราะนกมันคงพามาน่ะลูก นะคะพวกเราก็ อุ้ยโตด <laughs> ผ้าปากนะจะร้องเพลงกันดีกว่า โอ้ โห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  เมื่อสุริยน ยามสนธยา หมู่นกกา ก็บินมาหาสู่รัง ให้มาคิดถึง แล้วมีคนเดินด้วยหนูจ๋าหันไปดูข้างหลังนั่น เนาะ มีคนเดินด้วย ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา สิจ้างป่านชะนี คงคอยว่าอังอีกเมื่อไร จะกลับ มา เมื่ออยู่เมืองก็รุงใจกระมุง แต่อยากจะดังด้วยความหวัง อยากจะเป็น ดารา หนูจ๊ะ อยากจะจน
แกไม่เอาหรอกแกเก็บให้ทีละ
ก็ จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงมา หาย
ตรงนี้ตรงมันเยอะๆตรงมันเยอะๆก็ไม่ไปเอานะมาเอาตรงที่มันลุยๆ
ไม่เด่น ไม่ดัง เนี่ยมันนิ่มมันนี่ไงมันใหม่มามันอ่อนไงลูก
เออตรงนั้นก็อ่อน
เด่น ไม่ดังจะไม่หันหลัง
ตรงใบไม้เพิ่นบ่พากันย่างเอาเลยเพิ่นมาเอา
กลับไป ทุกวันคืนนอน ร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี
ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรมันคล้ายๆ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านมาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจน ถึงอดจะทน เต็มที่นักร้องบ้านนอก คนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันกอไผ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็น ยังรู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างในมันเป็น ซากของกอไผ่ <laughs> เพราะว่า เขาก็ เรียกอะไรคะ เขาถ่ายไงคะเขาจะทำอะไรก็ยังไม่รู้จะอาจจะปลูก สถานที่อะไรสักแห่งหนึ่งนะคะก็เลยไถ หน่อไม้ทิ้งไปนะคะพวกเรา เราก็เลยไม่ได้มาเก็บหน่อไม้กันแล้วนะคะคราวนี้นะคะพี่น้อง นะคะก็มาเก็บ ยอด <laughs> เสียงดังเปาะเลยเห็นไหม ยอดผักคะน้าแทนนะจ๊ะพี่น้อง ตายอยากจะได้หน่อไม้สักหน่อยไม่ได้หน่อไม้ซะแล้วแต่ซื้อหน่อไม้ดองมาแล้วล่ะแล้วก็มีไก่แล้วก็แกงหน่อไม้ดองเอาแต่ ประเภทชอบเด็ดคิดเราเด็ดผักบุ้งแล้วกัน อ่ะ
เออมันจะดังป๊อก
อ่ะหนูจ๋า
ป๊อกป๊อกเอามา
โอ้โหแล้วนี่จะให้ใครเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
เอาไว้ให้หมู
ไปฝากพี่ต้อมไง
ไม่ค่ะไม่ได้
พี่ต้อมเขากินเปล่า
ไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ เอาไปนี่นะไปต้มแช่ช่องฟรีซไว้
ใช่ใช่ลูกได้
ใครอยากกินก็เอา
เอออยากกินเมื่อไหร่ก็เก็บมาออกมา
เดี๋ยวมันหน้า
ก็เหมือนเรานี่แหละ
หนาวหน้านี่แล้ว
ใช่ได้หน่อไม้เยอะๆก็เอาไปเก็บแช่ช่องฟิตเหมือนกัน แล้วพออยากแกงก็เอาออกมาแกง นะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย <laughs> พามาเลาะ พาน้องน้องมาเลาะนะคะพาน้องต่อยมาเลาะนะคะ นี่ไงหนูเห็นไหมนี่ไงนี่ไงมันยังเป็นกอไผ่อยู่ในลูกเนี่ย เนี่ยเล็กๆเนี่ย เนี่ยน้องต่อยเนี่ยเห็นไหมกอไผ่ คือเขามาไถนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยกอไผ่เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าเขามาไถทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นกอไผ่ตรงนั้นนะคะเนี่ยทางเนี้ยค่ะ เขาไถแล้วนะคะนี่จ้ะพี่น้องจ๋าเขาไถแล้ว ค่ะตรงนี้เป็นสายไฟฟ้าแรงสูงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เนี่ยผักอะไรนะ
อันไหนคะ ผักอันไหนคะลูกขา
นี่มันคล้ายๆใบผักชีอะมันเป็น
อ๋อ เอ้ยกินได้เหรอเนี่ย
อืม
จริงเหรอ
นะ ไม่ไม่รู้
เขาบอกว่ามันเป็นใบสนอะไรนะใบเดี๋ยวเขาว่าอะไรใบ
มันคล้ายๆใบผักชี
เดี๋ยวใบอะไรนะใ
คล้ายๆผักชีลาว
บสนใบสนอะไรก็ไม่รู้ ที่เขาพูดกันอะ เนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ยมันยังมีเห็นไหมเนี่ยหน่อไม้เนี่ย ต้นมันยังมีอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปียบเลย
อืม แล้วหน่อมันใหญ่ไหมอะ
ก็หน่อมันก็ไม่ใหญ่หรอกลูกมันก็เล็กๆอยู่นะ
แบบนี้เหรอ
ไม่มันใหญ่กว่านี้ มันใหญ่อยู่หน่อมันอะ
ตรงที่หนูไปเอาน่ะหน่อเท่าแขนเลยอ่ะ
ตรงนู้นอะ เออมีหน่อใหญ่ ตรงไหนวะ
ตรงแถวบ้านหนูอะ
นี่ไงหนูเนี่ยหน่อไม่มีหน่อหรอกตัวเนี้ยแต่ว่าต่อไปมันอาจจะมีถ้าเขาไม่ไถมาไถอีกนะ
อืมถ้าเขาไม่ขายกบเนาะ
จ้าถ้าเขาไถกบก็ไม่มีเห็นไหมเนี่ยหนูน่ะหนูจ๋าน่ะหน่อน่ะ
ไม่มีนะ
เนี่ยหน่อยังมีอยู่ แต่ว่า
โอ้ยแบบนี้เขาไม่กินหรอกวันนี้เขาไม่เรียกหน่อไม้หรอกเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่กระเทียมป่า
เออ
ตรงหนูอยู่อะกระเทียมป่าเยอะมาก
ใช่ไหม
เออ
ไม่คือเราไม่รู้จักอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราก็รู้ว่าหน่อไม้เนี่ยพี่เขาบอกมันกินได้ เราก็มากับเขา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็หน่อไม้ทั้งนั้นน่ะ คือตอนเนี้ยที่มันเล็กเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีฝนไงลูก ตอนนั้นมันมีฝนใช่ไหมหน่อมันก็เลยใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ทั้งหมดหรอกลูกมันเป็นช่วงๆอันไหนใหญ่อันไหนเล็ก เพราะว่า ถ้ามันมีบางทีเราเข้าไปลึกๆมันก็มีหน่อใหญ่อยู่
เอาไปต้มมันก็ยุบแล้วพี่เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อค่ะลูกจ้ะ
เก็บเยอะๆเลยเพราะว่าเอาไปต้มเนี่ยต้องยุบ
ก็เก็บไปเลยงั้นก็ช่วยกันเก็บไป ก็ลุยเก็บใหม่อีกรอบก็ได้ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ค่ะเนี่ยเป็นดงเป็นดานเลยนะคะพี่น้อง เอาเก็บที่อ่อนๆนะลูกเนาะ เสียงดังเปาะแปะเปาะแปะเลยอ่อนๆ เอาหนูระวังนะลูกนะไอ้ใบเนี่ยมันคันอยู่นะลูกนะ
จ้า
เพราะว่า
สวัสดีค่ะจุลพันธ์เรียนเราค่ะวันนี้จะพามาเก็บใบ
ต้องเหยียบมันนะคะ
ผักกวางตุ้งหรือว่าผักคะน้าฝรั่งนะคะนี่เป็นพุ่มเลยค่ะแต่ว่าเขามาไถกลบหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ที่เขาเก็บเอายอดอ่อนๆ
อ่อนๆอวบๆ นะคะเห็นไหมคะพี่น้อง มันเป็นดงเป็นดานเลยนะจ๊ะแต่ดอกมันนะเขาไปทำน้ำมันนะจ๊ะ แต่ว่าที่มันอ่อนเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้ไปทำน้ำมันเราก็มาเด็ด นะคะเอาไปแกงเหมือนแกงขี้เหล็กก็ได้จ้ะไปต้มมาเนาะต้มเนาะบางทีก็
หรือเปล่าไปแกงได้จริงหรือเปล่าพี่
เขาก็เห็นเขากินกันนะคะลูกขา เราก็กินมาแล้วไม่ใช่เราไม่ได้กิน แล้วก็กินแล้วแหละเพราะบอกมาแล้วก็ลองกินเหมือนเขานั่นแหละ
เลือกใบ อวบๆมันเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องเดินไปไกลอะ อวบ พวกนั้นมันพวกเลย
มันสมบูรณ์มากเพราะว่า
เราไม่รู้แหล่งไงแต่ว่าในฮอลแลนด์มันก็มีหนูคิดว่าฮอลแลนด์มันจะไม่มีไง ฮอลแลนด์ก็มีที่เก็บ ผักเยอะแยะเลยนะ
มันมีเหมือนเขาแหละเพราะมันเป็นยุโรปเหมือนกันไงลูกดอกมงดอกไม้ก็เหมือนกันบางที
แหล่งแล้วหาของกินก็ยาก
เพื่อนเขาเด็ดบางทีเพื่อนเขานั่นกันเฮ้ยเราอ้าวของเราก็มีนี่หว่าเราก็ไปลองไปดูมั้งสิอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่า ไม่มีแต่มันมีนะคะเห็นไหม
เพราะเนเธอร์แลนด์มันก็เป็นยุโรปเหมือนกัน
ชอบแบบนี้ค่ะชอบลุยๆชอบลุย
เราก็ชอบลุยๆเหมือนกัน
ๆ <laughs> นะ
มาเจอสองคนมาเจอกันก็พอดีกันอยู่
ค่ะถ้าคนลุยๆเหมือนกันมันจะไปด้วยกันได้
อ่ะ อ่ะ
อืมชอบลุย
พี่สาวไอ้คนเขาไม่ชอบลุยเขาชอบอยู่กับเฉยๆ ชอบอยู่นิ่งๆ
ๆอยู่นิ่ง
แต่เขาชอบอันนั้นเขาชอบเต้นรำ
อยู่นิ่งๆเบื่อแล้วค่ะ
เออเราก็เบื่อ
หนูก็จะไปเรียนต้นเต้นรำอยู่
ไม่ชอบ เออเขาไปเรียนกับเขามามีเขาพาไปอยู่
ค่ะ
เออไปเรียนกับเขามาอยู่พักหนึ่ง
หนูจะไปเรียน
แต่นี่ตอนนั้นกำลังมาใหม่ๆกลัวสามีไล่ออกจากบ้าน ยังไม่กล้าไปเต้นจริงจัง เขาพาไปอยู่เต้นฟรีตอนนั้นเต้นฟรีอยู่หลายรอบอยู่
อืมฝากใจน้องสาวค่ะ เยอะแยะเลย
นี่นะดูเนี่ยยอดนั่นอ่อน
ยอดอ่อนๆแต่ว่าดอกมันกินได้
ใช่ที่มันอ่อนๆน่ะ มันก็มีวิตามินอยู่หรอก
อืม
ไหมคะเนี่ย ไหมคะเนี่ย
มาเร็วกว่านี้เนาะ
อืม
ได้ใบยอด
ใช่
จริงๆมันก็มีดอก
ใช่
ดอกมันก็ไปทำน้ำมันอืม
ใช่ นี่เราก็ไปต้มเอาน้ำออกไปแล้วก็ ใส่อุ้ยฝนตกว่ะ ตกแบบหย่อยๆอ่ะ
ฝนตกกลัว <laughs> ฝนตกในทะเลมันไม่เปียกหรอก เออ แต่หนูมีร่มอยู่หนูเอาร่มมาด้วย
ไม่เป็นไรเสื้อตัวนี้ก็กันร่มกันได้ แต่มันจะถ่ายไม่ได้อ้าว13 นาทีแล้วนานแล้วนี่อ้าวหนูอาจารย์
ค่ะ
<laughs>
เอาไว้เยอะๆเลย
โอเคค่ะจบกันที่เหล่านี้นะกราบขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้สลับก้อนขอสวัสดีค่ะ